สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมอุกกาบาตหรือ Meteorite นั่นเองนะครับ ในกลุ่ม Meteorite Classification จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ และอุกกาบาตดูง่ายเพราะว่าผิวเขาจะดำไหม้นะครับ เพราะว่าเสียดสีกับชั้นบรรยากาศ แล้วเพื่อนๆดูลายเส้นครับ มันจะมีลายเป็นเปลวเพลิงอยู่นะครับ นั่นคือไฟที่มันลุกนะครับ แล้วก็เสียดสีชั้นบรรยากาศจนเป็นเปลวไฟ แล้วก็เผาหินจนเป็นรอยไฟเลยนะครับ นี่คือดูง่ายมากๆ แล้วอุกกาบาตตัวอุกกาบาตเองนะครับเพื่อนๆ ก็หลายก้อนมากจะมีรูปร่างเป็นหน้าคนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยยังสงสัยกันนะครับว่ามันจะมีจิตวิญญาณหรืออะไรเนี่ยสิงอยู่ในก้อนหินหรือเปล่านะครับ มีหลายก้อนมากที่เป็นแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะดูสิครับเหมือนมีคาง มีปาก มีหน้านะครับ ก็ไม่ต่างกับหินเอเลี่ยนเลยนะครับเพื่อนๆ ก้อนนี้สวยมากนะครับ แต่ว่าเป็นของเมืองนอกเนาะ ไม่สามารถจะซื้อได้นะครับ ด้านในตากับในปากก็มีขี้เบ้าของความร้อนหินอยู่ ไม่สามารถทำได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ